เฮ้ยติดเปล่า
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันติดอะไรอ่ะเบ็ดอันนี้ของผมมันดูแปลกๆนะครับ
เฮ้ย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 มันกระตุกกระตุก
เฮ้ยเฮ้ยขยับขยับ
โอ้โอ้
โอ้นี่ฮะของพี่โจติดอันหนึ่งโอเคโอเคโอเคอ่ะโอ้โอ้ระวังนะพี่ สวัสดีครับโยผมโจโฉนะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ริมลำธารเล็กๆนะครับซึ่งเป็นป่าทางภาคใต้นะวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับพี่โจกับพี่ป๋องนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งพี่โจเนี่ยบอกว่าที่นี่เนี่ยมีปลาสะแงะด้วยอ่าจริงไหม
เออมีครับมีมี
อ่าวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาล่าปลาสะแงะกันทางภาคใต้ดูซิว่าอ่ามันจะมีจริงอย่างที่พี่โจพูดหรือเปล่าแล้วก็วันนี้เนี่ยเรามีการแข่งขันกันด้วยซึ่งเราทำตาเบ็ดของเรามานะครับ
ใช่ครับ
คนละห้าอันแต่
คนละ ของผมนี่เออมีการต่อรองกัน
จะมี อ่า ใช่มีการต่อรองกันนะครับซึ่งเรา
ก็คือผมไม่เคยล่าไงตาสะแงะแล้วมาเจอกับเซียนสะแงะด้วยอย่างเงี้ย
อ่า <laughs>
ผมก็ขอต่อเพิ่มอีกสองตาเอ่อ
อาก็คืออ่าน้องป๋องเนี่ยมีเบ็ดตกปลาอยู่เจ็ดอันนะครับอ่าพี่โจก็เจ็ดอันนะครับของผมเนี่ยห้าอันดูซิว่าวันนี้เนี่ยเราจะล่าปลาสะแงะกันได้หรือเปล่าแต่วันนี้นะครับเราไม่ได้ล่ากันที่จำนวนตัวนะแต่เราวัดกันที่น้ำหนักดูซิว่าใครเนี่ยได้น้ำหนักปลามากที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป
โอเค
โดยที่เราจะไม่นับปลาอื่นจะนับเฉพาะปลาสะแงะ
สะแงะอย่างเดียว
เพราะว่าพี่โจบอกว่าที่นี่เนี่ยมีปลาสะแงะค่อนข้างที่จะชุมแล้วก็โอกาสที่จะได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
และวันนี้เนี่ยเราก็
ดู เออเอ้ยใช่ใช่ลืมไปลืมไป
เหยื่อเหยื่อ
เราก็ใช้เหยื่อในการ
เหยื่อของเรานะครับพี่โจบอกว่าใช้เป็นไส้ไก่นะครับใช้เป็นเครื่องในไก่อ่ามันก็สามารถกินได้เหมือนกันแต่ถ้าปกติเนี่ยที่เราตกกันทางภาคเหนือเราจะใช้ปลาตัวเล็กๆเป็นอาหาร
ใช่ครับ เนื้อ ใช่ครับซึ่งอ่าเนื้อเอ่อไส้ไก่เนี่ยกลิ่นมันก็จะแรง
อ่า
อ่าใช่ใช่
กว่านะครับ
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า
โอเค
คนละอ่าของพี่ห้าอันของน้องป๋อง
ของผมเจ็ดอัน
ของผมเจ็ดของของของผมผมต่อให้บองอีกสองเพิ่มสองอันเป็นเก้าเลยเอา
เจ็ดอ่าแล้วก็พี่โจเจ็ด
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วผม <laughs> ไม่พี่ไม่ถามผมเลย
ฮะ เฮ้ยเอ้ย
เออพี่เออพี่ไปนะ
โอเค
<laughs> เอาให้ให้ให้ไหมให้ไหม
คนละ เออเอ้ยต่อ
เออ
เฮ้ย
ให้เลย
เออต่อให้เลย
เออต่อเก้านะเก้าเจ็ด
เออเก้าเจ็ดห้า
ห้าโอเค
อ่าโอเคไปไปลุยกัน นี่เราเอาสวิงมากันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผม ผมจับได้ปลาตัวเล็กๆนะครับผมจะใช้มันเป็นเหยื่อนี่เห็นไหมฮะ ปลาตัวเล็กๆพวกนี้นะครับผมจะใช้เป็นเหยื่อในการตกปลานะครับ ก็ผมจะ เลือกเหยื่อที่มันดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะเอาชัยชนะในครั้งนี้นะครับ
โอ้ปลากระบอก
ไม้ไผ่ จะจะดักตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้เลยหมายแรกของผมก็คือซอกหินนี่เลย
อ่าเหยื่อของผมนะครับผมจะใช้ไส้ไก่บวกกับลูกปลาด้วยนะครับที่ผมช้อนขึ้นมานะครับเพื่อให้มันได้ความธรรมชาติของอ่าปลาด้วยนะครับเจ้าปลาสะแงะเนี่ยจะได้ยอมกินเบ็ดของผมนะครับนี่เห็นไหมฮะ โอเค หมายของผมคือจุดนี้ครับจุดแรก ซึ่งผมเชื่อว่าใต้โขดหินนี้เนี่ย มันอาจจะมีปลาอาศัยอยู่นะครับ นี่ผมจะดักไว้ตรงนี้เลย โอเค
ผมจะดักไว้ตรงนี้นะบริเวณที่น้ำเชี่ยวๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมได้สำรวจตรงใต้หินนี่นะครับมันมันเหมือนเป็นโพรงรูเล็กๆเข้าไปลึกๆข้างในนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะมีพวกสะแงะหรือว่าพวก ปลาอะไรต่างๆที่อยู่ข้างในนะครับผมก็จะดักไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน นี่นะวิธีการใส่เหยื่อของผมนะครับก็ล่อทั้งเส้นนี้เลยนะครับ ผมจะใช้แต่ไส้ไก่อย่างเดียวนะครับผมไม่มีผมไม่ได้ใช้พวกปลาเหมือนพี่โจนะครับพี่โจนะมันเทพเทพล่าสะแงะอยู่แล้วครับส่วนเรานี่มือใหม่หัดทำนะครับ ก็ใช้อะไรที่มัน basic basic พอนะครับ
แล้วก็มัด
ไว้ตรงนี้
ผมวางกับดักไว้ตรงนี้อันหนึ่งนะครับก็คือพี่โจจังเกิลเนี่ยเขาดักปลาไว้ตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมจะ วางให้ห่างจากพี่โจเขาหน่อยดีกว่าเป็นไปได้นะครับเวลาที่เราดักปลานะครับถ้าปลาอยู่ข้างล่างเนี่ยปลาก็จะว่ายขึ้นมานะครับตามกลิ่นนะครับแล้วก็อาจจะเจอกับ
อาจจะอาจจะได้ของผมก่อน
อ่าอาจจะเจอกับของพี่โจก่อนแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะผมเชื่อว่า ดวงผมเป็นคนที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับชนะแน่นอน
เฮ้ย
นี่ดักหมดทุกอันแล้วยังครับ
ยังครับของผมยังเหลืออีกสองตา
อือฮึ
ผมดักไปแล้วห้า
ผมผมมีอีกประมาณยี่สิบอันที่ยังไม่ดักนะครับ <laughs> เหมาทั้งเหมาทั้งลำธารนะครับวันนี้เอ่อพี่โจโฉกับพี่โจจังเกิลเนี่ยเขาต่อให้ผมเนี่ยประมาณเอ่อเก้าอันใช่ไหมผมจะวางแค่ห้าอันนะครับ
เกินเกิน
ว้าว
เพราะว่าถ้ามันจะติดอะยังไงมันก็ติดอยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องต่อรองว่ามันต้องเยอะนะมันต้องน้อยหรืออะไรยังไงครับผมวางแค่ห้าอันก็พอนะครับผม ก็อันนี้ผมวางไปแล้วสี่อันครับเหลืออันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาทำเลเหมาะๆดีๆแล้วก็วางกันเลยนะครับแล้วก็จากนั้นก็รอครับผม
อ่า ถ่วงใหญ่ๆไปเลยครับน้ำมันค่อนข้างจะเชี่ยวตรงนี้
ว่าตาเบ็ดผมต้องมีอันที่ ติดงูหัวกะโหลกบ้างแน่ๆเลย
เจออะไรใช่ไหม
เพราะว่าเราใส่ปลาไปด้วย
อ๋อใช่ครับใช่
บริเวณแถวนี้ก็อาจจะมีงูหัวกะโหลก ที่เป็นงูที่กินปลา
ใช่มีมีเยอะด้วย
อาจจะอาจจะติดงูนะครับแทนที่จะติดปลา
โอเคนี่ก็คือตา สุดท้ายของผมในวันนี้
โอเคนะครับตอนนี้เราทุกคนก็วางเบ็ดของเรากันไว้ในแต่ละหมายของแต่ละคนจนเสร็จแล้วนะครับ พรุ่งนี้เราค่อยมาเช็คกันดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเดินตรวจเช็คตลอดเนี่ยปลาอาจจะไม่กินนะครับ พรุ่งนี้เรามาวัดผลกันเลยทีเดียว ของน้องป๋องวางไปกี่อันนะ
ได้ ผมวางไปห้าอันครับ
ฮะฮะเอ้
เฮ
ย้เขามีศักดิ์ศรีเขาไม่ยอมที่จะใช้เก้าอันพี่โจอ่ะ
ยผมต่อให้เฮ้ย
ห้าอันครับ
เฮ้ยใช่ป่ะ
เฮ้ย
<laughs> ผมวางไว้เจ็ดอันแต่อีกสองอันผมไม่นับอ่า
เฮ้ยแต่ อ่า อ่า
ผมผมจะนับอันที่ติดปลาแล้วกัน
อ่า ตามนั้นอ่ะ
โอ โอเคตามนั้นพี่
โอเค
ป๋องป๋อง
ก็ถ้าตัวไหนที่มันจะโดนมันก็โดนอ่ะพี่ไม่ว่าเราจะวางตรงไหนเอ้ย
อ่า
ผมขอตาเดียวพอพรุ่งนี้สิบโล
เฮ้ย เฮ้ยโอเคพรุ่งนี้เรามาเจอกันตอนเช้าเรามาตรวจเช็คเบ็ดของเราดูซิว่าจะกินหรือเปล่าป่ะเจอกัน อรุณสวัสดิ์ครับเช้าวันนี้นะครับเราก็จะมาเช็คเบ็ดของเรานะครับอันแรกเลยของพี่โจใช่ไหม
ใช่ของผมเลยเนี่ย
ป่ะ เราไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเบ็ดของเราจะติดปลาหรือเปล่า เฮ้ย มันจะได้ผลหรือเปล่าโอ้เห็นเหยื่ออยู่
โอ้โห
ใช่ไหมใช่เหยื่อไหม
เหยื่อโอ้โห
เฮ้ย ไม่ติดอะไร
ไม่มีเลย โอเค
อ่ะเราเอาเบ็ดกลับเลยดีกว่าผมว่านะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยของผมด้วยตรงนั้นอ่ะ
อ้าวเหรอของป๋องมีอยู่ด้วยใช่ไหมไปเช็คป่ะ
เฮ้ยลงลง เฮ้ยเฮ้ยตึงๆอยู่นั่นน่ะ
ไหนอ่ะ เฮ้ยสายมันจมอยู่ใต้น้ำนะมันอาจจะมีตัวปลาอยู่ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันติดอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้วงดีๆล้วงดีๆ
ว่าไม่ใช่ นั่นติดลากเฉยโอ้
อ๋อ ไม่ติดอะไรเหมือนกัน ของผมอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นไปเช็คเบ็ด อ่าด้านบนอีกนะครับ โอเคพี่โจได้ยัง โอเคเบ็ดสองอันแรกไม่ติดอะไรเลยนะครับแถมเหยื่อยังอยู่ด้วย นี่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้เลย
โอเคนะเบ็ดพี่โจมีอันนึง พี่เขาดักไว้ฝั่งนู้นนะครับ เรามาลุ้นกันว่าได้หรือเปล่า เชือกมันไม่ตึงอะพี่ มีลุ้นไหม
เชื่อมันไม่ ไม่กินไม่มีเหยื่อยังอยู่
เหยื่อยังอยู่เหรอ
ใช่
อันนั้นเองอันหนึ่งของพี่โจเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคของพี่โจนะครับก็จะดักเบ็ดไว้ติดติดกันสองอันนะครับอันหนึงตรงนี้แล้วก็อันหนึงตรงนั้น
เหยื่อเต็มเลย
โอ้โห
ไม่กิน
พี่โจใช้เหยื่อโคตรเปลืองอ่ะ
ใช่ครับผม
ก็ว่าอยู่ทำไมเหยื่อหมดแล้ว
เออก็ว่าอยู่ทำไมเหยื่อหมด
เน้นตัวใหญ่ๆ เน้นกุ้งอ่ะกุ้งมันกินเยอะนะครับกุ้งมันก็หากินหายไปแล้วครึ่งนึงก็เลยต้องใส่
เออใช่แต่กุ้งเยอะมากเลยครับก็คือที่นี่นะครับก็จะมีกุ้งตัวเล็กๆนะครับเยอะมากเลยถ้าหากว่าเราใส่เหยื่อน้อยๆนะครับอ่ากุ้งพวกนี้เนี่ยก็จะมากินเหยื่อของเราจนหมดก่อนที่ปลาตัวใหญ่จะมาเจอนะครับเหยื่อก็อาจจะหมดไปแล้ว
ใช่
โอเค เฮ้ย เหมือนจะติดปลาอะไรหรือเปล่า พี่โจของพี่โจอ่ะตรงเนี้ย มันดูเหมือนเป็นริ้วๆนะครับ เหมือนปลาว่ายอยู่เลยแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
โอ้โหลงมาใส่ได้ยังไงเมื่อคืนเนี่ย
เออลงไปใส่ได้ไงพี่โจ
เฮ้ยติดเปล่า
เฮ้ย
โอ้โหเหลือเหยื่ออีกแล้ว
เฮ้ย
เหลือเหยื่อ
ถึงคิวของผมบ้างแล้วนะครับ นี่เลยอันแรกโอ้น้ำลึกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีลุ้นนะ เฮ้ยเหมือนโดนโดนดึงลงไปใต้ก้อนหินนั่นเนี่ย
เออ
มีลุ้นอยู่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่มี
อ่า
โอเคนะครับธรรมชาติแถวนี้สวยงามมากเลยนะครับพี่โจก็ดักไว้อันนึงตรงนู้นด้วย นะครับแต่ ยังไม่ติดเลยนะครับเราเช็คมาประมาณครึ่งทางแล้วยังไม่ติดสักตัวเลย พี่โจ
ครับ
มีโอกาสลุ้นไหม โอ้ นี่ฮะของพี่โจติดอันหนึ่ง ติดตัวหนึ่งนะครับ พี่โจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันเข้ามุดเข้าข้างใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาสวิงก่อนไหม
มุดมุดไปไปเนี่ยไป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 เนี่ย
เฮ้ย โอเคโอเคโอเคอ่ะโอ้โอ้ระวังนะพี่
โอ้โห
โอ้ย โอเค
โอ้โห โอ้ย
เฮ้ย ได้ตัวหนึ่งของพี่โจ นี่นะฮะโอ้
โอ้
นี่ครับอ่ะพี่โจแกะเบ็ดตรงนั้นเลยโอ้นี่นะครับปลาสะแงะ
เดี๋ยว
หล่อเลยครับพี่โจจังเกิลนาทีนี้หล่อเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
นี่
เฮ้ย
ตัวใหญ่พอสมควรนะผมว่า
อุ้ยพี่ตัวตัวนี้ตัวใหญ่มาก
อ่าดูสิครับนี่นะ
ใหญ่ใหญ่ในระดับหนึ่งเลยอ่ะโอ้โห
อ่า
อือหือโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ
อุ้ย้
โอ้ยโอ้ยสะบัดใส่มือ้
โอ ใช้ได้ใช้ได้พี่โจถือว่าพี่โจประสบความสำเร็จแล้วนะครับหนึ่ง
โอ้ย หนึ่งแล้วครับ
โอ้
หนึ่งแต้ม
โอ้เหลือเบ็ดอีกกี่อันอ่ะพี่โจอ่ะ
ของผมเหลือ
อีกสอง
ของผมหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
โอเคของผมยังมีลุ้นอีกนะครับเหลืออีกสองอันปะเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อ
ว้า
เฮ้ย
เอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วย
หน้านี่
เฮ้ย เบ็ดอันนี้ของผมมันดูแปลกๆนะครับ
เฮ้ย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 มันกระตุกกระตุก
เฮ้ยเฮ้ยขยับขยับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดึงดึง
เฮ้ย
เฮ้ยดึงดึง
เฮ้ยมันเฮ้ยมันติดอะไรวะ
เฮ้ยติด
เฮ้ยเห็นหางด้วยเมื่อกี้
เหมือน เห็นหางด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวเราแกะแก้เบ็ดก่อนนะครับ เฮ้ย
โอ้ยเอาแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นาทีนี้
เฮ้ย ไม่รู้แล้ว
เฮ้ย
ค่อยๆดึงออกมา
เฮ้ยเหมือนปลาตัวเล็กอ่ะ เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
กระสง
เฮ้
กระสงเอ
ย
๊
ได้ปลากระสง
นี่ปลากระสง
ตัวหนึ่งนะครับอ่า
อ่า ทางใต้เรียกว่าปลาช่อนชัย
อ่าหรือว่าปลาช่อนชัยนะครับทางภาคใต้
อ่าได้ไป่
นี โอเค
เฮ้ย
มันไม่ใช่ปลาสะแงะแต่ก็
ถือ
แต่ก็ถือว่าได้
ใส่ไหม
โอเคใส่ไว้
อ่ะใส่ก่อนเฮ้ย อ่ะ
อันนี้เราไม่นับกันอันนี้เราไม่นับ
ก็ถือว่าก็ถือว่า
อ่าตกได้อ่ะอ่า
ตกได้อ่า
ป๋องนายยังไม่มีผลงานเลยนะ
โอ้ย นาทีนี้ผมแค่ลุ้นกับพวกพี่ผมก็ชื่นใจนะครับ
โอเคเราไปลุ้นกันต่อครับ โอเคนะครับของผมเหลือเบ็ดอีกสองอันอยู่ฝั่งโน้นนะครับ วางไว้ติดกันเลยหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์นะครับผมจะชนะพี่โจได้ก็ เหลืออยู่แค่สองอันแล้วครับที่ เป็นโอกาสของผม นู่นเห็นไหมครับสายสีน้ำเงิน อยู่ตรงนู้นครับ ไม่กิน เสียใจจังเลย อ๋อ ของผมไม่ติดเลย ก็ได้ปลากระสงตัวหนึ่งนะครับส่วนพี่โจ
นี่ของผมอันนี้ของผม
ก็ อ้าวของป๋องเหรอ
ตัวปลา ตัวปลาสะแงะที่ติดนี่ของผม
เฮ้ยขโมยซีนได้ไง
พี่โจนะครับได้ปลาสะแงะมาตัวหนึ่งนี่อ่าเดี๋ยวเราเอาออกมาให้ทุกคนดูหน่อยดีกว่า
ออกมาดูไหม
นะครับนี่เฮ้ยอันนี้
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
นี่กระสงนี่กระสง
อ๋อ อันนี้ปลากระสงนะครับ
หัวมันคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่านี่ปลากระสง
อ่าใช่ นี่ของพี่โจ สุดยอด
โอ้โห อย่างยาวเลย
นี่นะฮะ โอ้
เฮ้ยระวังหลุดนะระวังหลุดนะนั่นน่ะ
อ่าโอเค
นี่ประมาณ
นี่นะครับ
โอ้ยเชี่ย
เอ่ออันนี้ก็เป็นฝีมือของพี่โจจังเกิลนะครับ เราก็ได้ปลากระสงมาตัวหนึ่งได้ปลาสะแงะมาตัวหนึ่งเกมนี้ก็ให้เจ้าถิ่นชนะไปแล้วกันเราไม่อยากจะ
ใช่ครับ เฮ้ย
มาหยามหน้าเจ้าถิ่นถึงที่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่พี่ใช่
คือคือคือผมอะโทรไปบอกแล้วว่าให้มันมาเมื่อคืนอะบอกเอ้ยจะแจ้ง
อ๋อ
จี พี เอส หน่อยว่าอยู่ตรงไหนผมก็เลยไปวางปลาพวกนี้อะถ้า
อ๋อ สื่อสารกันรู้เรื่อง
อ่าใช่มันจะไม่วิ่งไปหาเหยื่อไงแต่ถ้าเราไปวางบริเวณใกล้ๆอ่ะมันจะกินได้เลยอ่า
อ่า อ่ามีเหตุผล
ใช่ครับ <laughs> อันนี้คือเหตุผล
<laughs> โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็แค่มาตกปลาสนุกๆนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นวิถีชาวบ้านด้วยที่เขาหาอาหารกินกันนะครับ
อ่าอ่า อ่าครับผม
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปครั้งนี้ให้พี่โจชนะไปแล้วกันป๋อง
ไว้ไปประลองเกมหน้ากันดีกว่าพี่
อ่า ใช่เดี๋ยวเราไปประลองเกมหน้าไปบ๊ายบาย
นี่มันต้องมีอีก บ๊ายบายครับ
เจอกันครับ